สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะเฉพาะกิจนะครับจะออกทุกวันทุกวันนะครับเวลา 4 โมงเย็น ถึง 4 โมงครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ วันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับมาเริ่มดูเลยนะครับ วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ฮานอยเฉพาะกิจ หรือเวียดนามเฉพาะกิจนะครับออกทุกๆวัน 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับเด่น 678 นะครับเลขสูงนะ 678 เน้นที่ 7 กับ 8 นะครับ 7117 7227 7337 7447 7557 นะครับ ส่วน 8 ก็ 8118 8228 8338 8448 8558 นะครับ วิธีเอาเลขวินมาวินกันนะครับก็เอาที่ 1 2 3 4 5 นะครับมาวินกันนะครับ 6 นะครับ ให้เอาวิธีวินกันนะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับมันจะเข้าทุกรอบอยู่นะเอา 1 เอา 2 เอา 3 เอา 4 เอา 5 แล้วก็เอา 6 ตัวนี้นะครับ วินกันนะเลขวินนะครับประมาณนี้นะครับมันก็ จะมาอยู่นะวินกันก็คือ 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 อะไรเงี้ย2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2เงี้ย3 4 4 3 3 5 5 3 3 6 6 3 อะไรเงี้ย4 5 5 4 4 6 6 4 อะไรแบบเนี้ย5 6 6 5 อะไรเงี้ยประมาณนี้เขาเรียกว่าวินกันนะครับ ครับ แต่ไม่ได้ลงให้นะแต่ไม่ได้ลงให้เอา1เอา2เอา3เอาหลักหน่วยมาวินกันนะครับก็จะได้อีกเลขอีกชุดหนึ่งมันจะมาบนหรือมาล่างก็ไม่รู้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เอานะครบทันอยู่เนาะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ